สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาปลูกถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาชนิดนี้เนี่ยเป็นชนิดที่ทานเมล็ดค่ะ พันธุ์นี้มีชื่อว่า Hurst Green Shaft เป็นถั่วลันเตาที่ฝักจะยาวหน่อยนะคะ มีเมล็ดข้างในประมาณ 7-11 เมล็ดค่ะ ในการปลูกถั่วลันเตาในครั้งนี้เนี่ยเราจะเพาะกล้าก่อนนะคะ เพาะเมล็ดก่อน ให้เขาโตอีกหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกทีหลังอยู่เมืองร้อนก็ทำได้ค่ะ เพาะกล้าก่อนแล้วก็ไปปลูกทีหลังเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตดีนะคะ ก็ลดอาการเสี่ยงจากแมลงมากัดกินเมล็ดในดินค่ะ เราก็จะทำง่ายๆค่ะ เราจะเอามาเพาะในใจกลางกระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้ไม่มี ก้นเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะใส่ดินลงไปแล้วก็เอาเมล็ดเพาะ ก็ทำง่ายๆค่ะ อันนี้เราใส่ในกระมังค่ะ เราก็เอาดินใส่ลงไปในใจกลางกระดาษทิชชู่ เราก็กดดินนิดหน่อย ก็เหลือข้างบนประมาณสัก 2-3 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดถั่วลันเตาเพาะลงไปข้างบนนี้นะคะ เหลือข้างบนนิดหน่อยประมาณ1นิ้วก็ได้ค่ะ เราก็เอาดินใส่ลงไปนะคะ ดินที่เราใช้นี้ อันนี้เป็นดินถุงที่เราซื้อมาค่ะ เป็นดินถุงอเนกประสงค์ ผสมกับเพอร์ไลท์นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นเนี่ย เพอร์ไลท์เขาก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ แล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกดี แล้วก็รากเดินดี เพราะช่วงนี้ที่นี่เนี่ย ดินเขาจะเปลี่ยนสูตรนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็อมน้ำ เราเอาเพอร์ไลท์ใส่ลงไปก็ช่วยในการระบายน้ำค่ะ แล้วก็จะใส่ดินลงไปทั้งหมดเลยค่ะ พอเราเอาดินมาใส่ในใจกลางกระดาษทิชชู่แล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะหว่านค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดถั่วลันเตาค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหว่านแบบเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนะคะ หมายความว่าในใจกลางกระดาษทิชชู่แบบนี้เนี่ย เราก็จะหว่าน 2-3 เมล็ด 3-4 เมล็ดก็ได้ค่ะ เผื่อเมล็ดใดเมล็ดหนึ่งไม่งอกนะคะ แล้วก็การหว่านเป็นกลุ่มเนี่ย ถ้าเขางอกมา 2-3 ต้น 3-4 ต้นเนี่ยก็ดีค่ะ เราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดวางลงไป 3-4 เมล็ด ถ้ากระจายได้ก็จะดีค่ะ เขาก็จะได้ไม่อยู่ใกล้กันจนเกินไปค่ะ เราเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ การเพาะเมล็ดเป็นกลุ่มได้ผลดีค่ะ แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วย แทนที่จะหว่าน1หรือ2เมล็ดเนี่ย เราก็หว่าน 3-4 เมล็ด เขาก็ออกมา 3-4 ต้น หลังจากที่เราเอาเมล็ดถั่วลันเตาใส่ลงไปแล้วค่ะ เราก็เอาดินกลบเมล็ดค่ะ ก็กลบจนถึงขอบกระดาษข้างบนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวค่ะ เราก็จะเอาพลาสติกครอบด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้เมล็ดงอกไวค่ะ วันนี้วันที่ 12 มีนาคมค่ะ ก็เป็นระยะเวลา 8 วันที่เราได้เพาะเมล็ดถั่วลันเตาค่ะ วันนี้เมล็ดถั่วลันเตาของเราเริ่มงอกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 มีนาคมค่ะ เราก็เพาะเมล็ดถั่วลันเตาไปได้ 19 วันเนาะ 19 วันค่ะ เขาโตเยอะเลยนะคะ อันนี้เราเพาะในกรีนเฮาส์ค่ะ เดี๋ยวอีกต้นมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราเพาะในใจกลางกระดาษทิชชู่นะคะ โตได้ประมาณนี้ละค่ะ อันนี้ 19 วันนะคะ ด้านล่างก็มีรากออกมา รากสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าการเพาะเมล็ดถั่วลันเตานี่เพาะง่ายค่ะ เพาะในใจกลางกระดาษทิชชู่แบบนี้ก็ได้นะคะ เพาะง่ายๆ ไม่ต้องเพาะในกระถาง พอเราเอาไปปลูกเนี่ย เราก็เอาไปปลูกในหลุมทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอากระดาษทิชชู่ออก ใจกลางกระดาษทิชชู่ออกเนาะ เขาก็จะย่อยสลายนะคะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ